พี่ไอค่อนบอกแม่ฉี่ พี่ไอค่อนบอกแม่ฉี่
บอกอะไรคะ
น้องทำแก้วแตก น้องทำแก้วแตกครับแม่
น้องทำยังไงมันถึงแตกคะ
หนูโยนค่ะ หนูโยนค่ะ
แตกกี่ใบลูก
สามใบค่ะ สามใบค่ะ แม่ หนูไม่ได้ตั้งใจค่ะแม่
ใจเย็นนะ อย่าดุน้อง
แม่ไม่ดุหรอก แค่ไม้กวาดสั่นแค่นั้นเอง ไม้กวาดสั่นแค่นั้นเอง โดน โดน
แม่กินน้ำไหมครับ
กินครับลูก ขอบคุณนะที่ซื้อมาให้แม่
ไม่ได้ให้นะ
อ้าว
แล้วก็จะบอกว่ารีบไปซื้อนะ รีบไปซื้อนะ เดี๋ยวร้านจะปิดก่อน
อะไรนะ อะไรนะ ไอ้เราก็คิดว่าจะซื้อมาให้ แม่ กลัวร้านปิด กลัวร้านปิด
ฮ่า อร่อยมากเลยนะแม่ รีบไปซื้อนะ ร้านจะปิด ร้านจะปิด
ไม่กงไม่กินแล้ว งอน งอน น้องทำอะไรคะ
แต่งหน้าค่ะ แต่งหน้าค่ะ
สวยหรือยังคะ
ยังค่ะ ยัง
น้องจะแต่งหน้าไปไหนลูก
ไปนอนค่ะ ไปนอนค่ะ
ฮะ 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 แต่งหน้าไปนอน โอ้โห
ค่ะ
สวยแล้วใช่ไหมคะ
สวยแล้วค่ะ สวยแล้วค่ะ
สวยแล้วก็ไปนอนค่ะ แต่งหน้าไปนอน หน้าไปนอน